เชดีเพ เป็นแม่มดและแวมไพร์แห่งแม่น้ำโคทาวารีประเทศอินเดีย มักเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เสียชีวิตในระหว่างการตั้งครรภ์หรือคลอดบุตร มีรูปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ชอบปรากฏกายโดยการขี่หลังเสือ และเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมาก เชื่อกันว่า ผู้หญิงที่เป็นโสเภณี มักมีโอกาสสูง ที่จะกลายร่าง มาเป็นแม่มดแวมไพร์ชนิดนี้ ในเวลาค่ำคืน เชดีเพ จะออกหาล่าเหยื่อ หากพบเหยื่อที่ถูกใจ มันก็จะเปิดประตูบ้านของเหยื่อ ถึงแม้ประตูจะล็อกไว้ก็ตาม แต่มันก็สามารถเปิดออกได้ โดยใช้พลังเหนือธรรมชาติ ในขณะที่เหยื่อกำลังหลับไหลอยู่นั้น เชดีเพ ก็จะลงมือกินเลือดเหยื่อ ด้วยความกระหาย บางตำนานเชื่อว่า เชดีเพ จะกินเลือดเฉพาะผู้ชาย ที่มีรูปร่างกำยำเท่านั้น ในบางเรื่องเล่าก็บอกว่า มันจะฆ่าเฉพาะผู้ชาย ที่มันมีความเกลียดชัง และมันจะมากินเลือดเหยื่อ ในทุกๆคืน จนกว่าเหยื่อจะตายไปในที่สุด